Hello, again we have the quiz of the day นะตอนแรกก็จะไม่อัดคลิปละ แต่อดไม่ได้เนาะมันมีสิ่งที่ต้องอธิบายขี้เกียจพิมพ์ <laughs> โอเค go to the quiz here. The quiz is about Gion อ่านว่าอะไรช่างหัวมันนะ corporations ก็คือเป็นองค์กรหนึ่งเนาะเป็นบริษัทหรืออะไร Gion Corporations apostrophe s อันนี้ก็คือของนะ continuing education policy ก็คือนโยบายการศึกษาอย่างการศึกษาต่อเนื่องของบริษัทเนี้ย states that states ในที่นี้เป็น verb นะแปลว่ากล่าวว่าระบุว่า learning new skills อ่ะทีนี้ตามหลัง that เนี่ยมันต้องมี subject verb ใช่ไหมเราก็จะเห็นมันจะมี verb อยู่ก็คือ enhance enhance นี่แปลว่ายกขึ้นยกระดับนะ enhance นะ learning new skills อันนี้เป็น subject เนาะตัวนี้แล้วก็มี verb คือตัวนี้นะซึ่ง learning new skills enhances creativity and focus. Creativity ยกระดับอะไร อันนี้เป็นกรรมเนาะแล้วก็ช่วยยกระดับความสร้างสรรค์และการโฟกัสการมุ่งเน้นการมีสมาธิจดจ่อกับอะไรบางอย่างอ่ะแสดงว่าโครงสร้างมันครบแล้วนี่ ดังนั้นสิ่งที่ต้องการตรงนี้คืออะไร ต้องการมันสามารถใส่ได้ที่นอกเหนือจากเนี้ยมันคือ adverb นะมันคือ adverb adverb จะลงท้ายด้วยอะไรด้วย ly นะซึ่งบางคนเห็น that โอ้ยอันนี้มองไม่เห็นว่าอันไหนเป็น verb ใช่ไหมก็จะใช้ regulate ได้ไหมไม่ได้เนาะเพราะว่าแบบเนี้ย state that มันต้องมีประโยคที่ครบเป็น subject verb ต่อมา regular เป็น adjective ตัวเนี้ย regular learning and new skills แสดงว่าการเรียนทักษะใหม่เรื่อยไปเหรอ <laughs> เป็นปกติเหรอส่วน regularity ก็คือความปกติ ความปกติการเรียนเรียงกันแบบนี้ไม่ได้เนาะregulate เป็น verb แล้วก็เลยตอบ regularly การเรียนแบบเป็นปกติเนาะอันนี้มันเป็น adverb ขยายตัวนี้ด้วยแหละนะโอเคอ่ะก็น่าจะโอเคเนาะ That's it.